เฮ้ย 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 สองเจ็ดโอ้โหเต็มเต็มสองใบ เลขท้ายสองตัวสองใบหมื่นหนึ่งมึงดู นี่สองเจ็ดมึงเห็นไหมสองเจ็ดเต็มเต็ม
เออดีใจมึงด้วยแต่มึงเห็นไหมงานในกองเต็มหน้าเนี่ยมาช่วยก่อน
มึงก็ทำไปดิวะ โอ้ คนอยากรวยเขาก็เล่นหวยกันทั้งนั้นแหละ
โอ้ทำไมทุกๆวันที่หนึ่งเนี่ยมันงานมันเยอะอย่างนี้เนี่ยวะเนี่ย สงสัยวันนี้แม่งได้ทำโอแน่ๆ เฮ้ยไอ้โจมึง ช่วยแล้วมึงทำเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย
เสียงเบาๆดิวะ
อะไรแล้ว
เดี๋ยวเลขก็เคลื่อนหรอก
ไม่ขึ้นเลย
นี่ไงกูซื้อหวยมาเนี่ยกำลังนั่งลุ้นหวยอยู่วันที่หนึ่งใครๆเขาก็รวยทั้งนั้นแหละมีมึงอะโง่ทำงานอยู่คนเดียวนั่นแหละ
ไอ้นี่ไม่รู้จักทำการทำงานเล่นแต่หวยมันกินได้เหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สองเจ็ดโอ้โหเต็มเต็มสองใบ เลขท้ายสองตัวสองใบหมื่นหนึ่งมึงดูนี่สองเจ็ดมึงเห็นไหมสองเจ็ดเต็มเต็ม
เออดีใจมึงด้วยแต่มึงเห็นไหมงานในกองเต็มหน้าเนี่ยมาช่วยก่อน
มึงก็ทำไปดิวะ โอ้ คนอยากรวยเขาก็เล่นหวยกันทั้งนั้นแหละ
เฮ้ย ไปรวยมาจากไหนวะโอ้โห ทองเทิงเต็มตัว ดูแต่งตัวแบรนด์เนมแล้วมึงเอาตะเกียงมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
นี่มันตะเกียงนำทาง
นำทาง
นำความสว่างความรวยมาให้กูเว้ยและนี่งวดนี้มึงดูมึงดู
โอ้โห
มึงเตรียมตัวเรียกกูเศรษฐีใหม่ได้เลยกูเหมาแผงหวยมาเว้ย
เฮ้ย มึงงวดหนึ่งมึงลงทุนมาเท่าไหร่เนี่ย
ก็ไม่กี่หมื่น
เป็นหมื่นเลยวะ
แต่หมื่นนะแลกกับสิบล้านยี่สิบล้านน่ะคนที่เขาลงทุนเป็นน่ะเขาก็ทำแบบนี้นะเว้ย
อืมมันไม่เสี่ยงไปเหรอวะถ้าเกิดมึงไม่ถูกเลยอ่ะก็หายไปเป็นหมื่นเลยนะเว้ย
มันจะมีว่าไม่ถูกเนี่ยมึงดูดินี่กูเหมาแผงมายังไงก็ถูกเออแล้วกูจะบอกมึงด้วยวันนี้ กูจะมาลาออก
เฮ้ยมึงเอาจริงเหรอวะ มึงลาออกแล้วมึงไปทำอะไรกิน
คนอย่างมึงอะทำแต่งานงกงกงกแบบนี้ เมื่อไหร่มันจะรวยวะต้องนี่เว้ยมันจะทำให้กูรวยแล้วกูตัดสินใจแล้ว โชคดีนะเว้ยเพื่อน แล้วเจอกัน กูไปใช้ตังค์กู
เออเออเอาตะเกียงไปด้วย นำทางด้วย เอ โชคดี
รวย รวย
เออโชคดีเว้ย อ้าวเฮ้ยโจใช่ป่ะเนี่ย
เฮ้ย เต้ เป็นไงวะไม่ได้เจอนานสบายดีพวกมึง
เออสบายดีแล้วทำไมมึงมาอยู่ในสภาพนี้เนี่ย
ตะเกียงกูดิหลังๆไม่ทำงานเลยว่ะ หมดไปหลายแสนแล้วเนี่ย เนี่ย นี่ก็ไม่ถูก นี่ก็ไม่ถูก เฮ้ย ว่าแต่ว่า มึง มีให้กูยืมสักร้อยเหรอวะ
โอ้ยโจ เมื่อก่อนนี่อย่างรวยเลยใส่ธงใส่ทองกูเคยเตือนมึงแล้วบอกให้มึงตั้งใจทำงานเป็นไงล่ะมาอยู่ในสภาพนี้เลยเนี่ย
กูยังไม่ได้กินข้าวแต่เช้าเลยแต่ว่า เฮ้ยมึงแต่งตัวดีขนาดเนี้ย มึงจะไปไหนวะ
วันนี้มีนัดโอนบ้านอ่ะซื้อบ้านไว้ในแถวนิมมาน
เฮ้ย อย่างมึงซื้อบ้านได้เลยเหรอวะ
อืม เดี๋ยวนี้แม่งผู้จัดการล่าสุดที่มึงออกไปผู้จัดการก็ให้กูแม่งไปดูแลสาขาตอนนี้แม่งจะไปสิบสาขาแล้วเนี่ยก็เหนื่อยนะแต่ว่ารายได้ก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยว่ะ อ่ะ ร้อยหนึ่งใช่ไหม
ขอบใจมากเว้ยเพื่อน
อ่ะไปโอนบ้านกัน ตั้งใจทำงานอ่ะ จะได้รวย
กูไม่น่าเลย ถ้าอย่างเงี้ย กูตั้งใจทำงานดีกว่าโอ้ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ย เยี่ยม เยี่ยม